ปรองดองอย่างไรในสูตรของปยป ทำไมภูมิใจไทยเป็นพรรคที่ทุกคนจับตามอง สัมภาษณ์คุณอนุทินชาญวีรกุล
ควบคุม
อดีตรัฐมนตรี
แล้วก็เป็นที่เคารพนับถือแล้วก็
และปัจจุบันหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย
มีความตั้งใจที่ดีนำความขัดแย้งมา
ในทัศนคติเรื่องของการเมืองในอนาคต
มา มาให้ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีเนี่ย ผมก็ได้เรียนในที่ประชุมว่า ให้มันพ้นปีหน้าก่อน
สวัสดีครับต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Big Dose นะครับ วันนี้เราคุยเรื่องประเด็นของการสร้างความปรองดองทางการเมืองในประเทศไทยนะครับ งานของคณะกรรมการชุดปยปนะครับก็มีความคืบหน้าไปมากพอสมควรแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาฟังมุมมองของทางพรรคภูมิใจไทยนะครับ ว่ามีส่วนร่วมในการสร้างความปรองดองอย่างไรนะครับ แขกรับเชิญของเราท่านเป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ปัจจุบันท่านเป็นหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย คุณอนุทินชาญวีรกุลนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับขอบคุณนะครับคุณอนุทินที่มามาคุยกันนะครับ ผมเห็น พรรคภูมิใจไทยอยู่ในอยู่ในข่าว ตลอดนะก็ก็ไม่รู้สื่อสื่ออยากที่จะให้ ผมรู้สึกผมเริ่มตรงนี้นะผมรู้สึกว่าสื่อเนี่ยเขาอยากที่จะให้พรรคภูมิใจไทยเป็น เป็นพรรคที่มีบทบาทสำคัญในการมีส่วนร่วมในการสร้างความปรองดอง อ่าแล้วก็อยู่ในการเมืองหลัง ยุคในอนาคตให้ได้อะไรเงี้ยคุณคุณอนุทินรู้สึกอย่างนี้อย่างไรรู้สึกว่า ดดีใจที่เป็นอย่างนั้นหรือเปล่าเพราะว่าปกติก็ก็ไม่ได้เป็นพรรคการเมืองที่ใหญ่มากอะแต่ว่า สื่ออยากสื่ออยากทำให้เป็นพรรคการเมืองที่มีบทบาทสำคัญมากในช่วงนี้
ต้องบอกว่าสาธุกับสิ่งที่คุณปลื้มได้ได้ได้พูดนะครับว่าอย่างน้อยเนี่ย ในทาง สาธารณะคนก็มองว่าพรรคภูมิใจไทยเป็นพรรคที่ ไม่ได้นิยมความรุนแรงหรือว่า นิยมในเรื่องของความแตกแยกความขัดแย้ง ผมคิดว่า สิ่งที่ทางสื่อมวลชนก็ดีทาง บุคคลทั่วไปก็ดีเนี่ยมองว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยอาจจะ มีบทบาทมากใน การเมืองหลังการเลือกตั้งครั้งต่อไปเนี่ย ผมคิดว่ามันคงไม่ได้เกี่ยวกับตัวพรรคภูมิใจไทยเอง
ครับ
แต่คงเป็นการตีความใน ร่างรัฐธรรมนูญที่ จะมีผลบังคับใช้ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะครับก็จะเห็นได้ว่า
ครับครับ ครับ
ในหมวดของการเลือกตั้งในหมวดของการเมืองเนี่ยมันมันก็จะมี มีความเปลี่ยนแปลงเยอะ
ฮะ
แล้วก็ อาจจะเป็นการคาดคะเนแล้วก็การวิเคราะห์ว่า พรรคเล็กๆพรรคกลางๆเนี่ยอาจจะมีบทบาทเพิ่มมากขึ้นพรรคใหญ่
อืมฮึ
ที่อยู่ระดับ ยอดยอดสองสามพรรคเนี่ยก็คงคงไม่มีพรรคใดพรรคหนึ่งได้คะแนนเสียงเกินกึ่งหนึ่ง
ครับ
ก็เลยมีการคาดคะเนไปแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยถ้าผม
อืม
อยากจะเรียนนะครับอะไรมันก็เกิดขึ้นได้
อืมอืม
มันมันไม่มีอะไรที่ที่ที่ เอ่อพูดง่ายๆในในเรื่องของการเมืองเนี่ยถ้าทุกคนสามารถคำนวณได้แล้วก็ วิเคราะห์ได้อย่างแม่นยำจริงเนี่ยก็คงไม่มีเหตุการณ์ทั้งหลายเหล่านี้เกิดขึ้นในบ้านเมือง
ครับ ครับคือระบบการเลือกตั้งที่ออกแบบมาบางบางครั้งเนี่ย ก่อนก่อนที่นำมาใช้อาจจะถูกอาจจะถูกมองว่า ทำให้พรรคขนาดกลางหรือขนาดขนาดเล็กมีสสบัญชีรายชื่อมากขึ้นแต่ว่าพอถึงเวลา ใช้จริงเนี่ยผลเลือกตั้งเป็นอย่างไรมันเดาไม่ค่อยได้
มันมันไม่มีใครทราบแต่ว่าเอาละ
อืม
โดย การ วิเคราะห์อย่าง อย่างหยาบๆอย่างคร่าวๆเนี่ยนะครับ
อืมฮึ อืมฮึ
แน่นอนละพรรคเล็กเนี่ย ภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับ ที่กำลังจะมีผลบังคับใช้เนี่ย ก็คงจะมี ข้อ ที่เรียกว่าไม่อยากจะใช้ว่าข้อได้เปรียบแต่ไหม
อืมอืม
ก็คงจะมีประโยชน์เพิ่มมากขึ้น
อืมฮึอืมฮึ
เพราะว่าอย่างสมัยก่อนเราเป็นพรรคเล็กเนี่ย เอ่อ เขาเรียก winner take all
อ่าอ่า
นะครับคุณปลื้มต้องมีคะแนนสูงสุดเท่านั้นถึงจะได้
ฮะ
คนที่มาที่สองต่อให้ห่างกันสองร้อยคะแนนก็คือ
อืม
สสสอบตก
ไม่ได้เลยเลย
นะครับ ซึ่งคำว่าสสสอบตกเนี่ยใน ความรู้สึกของผู้สมัครผู้แทนราษฎรเป็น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 คำที่เรียกว่าเจ็บปวดมาก
อืมอืม
ด้วยอานิสงส์ของรัฐธรรมนูญฉบับ ใหม่นี้เนี่ย
อืม
มันทำให้ทุกคะแนนมีความหมายขึ้นมาเขาอาจจะไม่ได้ที่หนึ่งในในพื้นที่แต่ว่าคะแนนของเขา
ครับ อืม
นะครับซึ่ง hopefully
อืม
ถ้าเกิดอย่างอย่างภาคภาคอีสานเนี่ย
ฮะ
ส่วนใหญ่ ถ้าผมบอกว่าพรรคผมจะแพ้กระแสในในสมัยการเลือกตั้งครั้งที่แล้วเนี่ย
อืม อืม
ที่หนึ่งเป็นพรรคเพื่อไทย
อ่า ครับ
ที่สองส่วนใหญ่ก็พรรคผม
ครับ
เพราะฉะนั้นสมัยก่อนที่สองก็ผมก็เป็นท่านรองก็หมดเลย
ก็ไม่มีความหมายเลย
นะครับแต่ตอนนี้เราเราก็จะมีคะแนนของของ ท่านผู้สมัครที่สองแล้วนะเข้ามาในพรรค
เอาเอามารวมเป็นจัดสรรปันส่วนเป็นระบบบัญชีรายชื่อไม่ผมถามข้ามช็อตไปนิดนึงงั้นหมายความว่ารอบหน้าเนี่ยน่าจะมีคนอยากลงสสบัญชีรายชื่อกับกับภูมิใจไทยมากมากขึ้นหรือเปล่าล่ะ
ครับผม ครับมัน ก็ ก็เป็นไปได้เป็นไปได้เพราะว่าเอ่อมันก็ดีนะมันเป็นมันเป็นการสวนกัน
เป็นไปได้ใช่ไหม
reverse กัน พรรคใหญ่ คนอยากจะไปลงเขตมากกว่าเพราะว่า
อ่าใช่เพราะว่าบางทีของชัวร์ของชัวร์อ่า
โอกาสที่เขาชนะในเขตเยอะ แล้วก็มันใช้ คะแนนทั้งหมดมาคำนวณสัดส่วนจากเอ่อเอามาเอาเอาอัตราส่วนจากคะแนนทั้งหมดไปหารห้าร้อย
อืม
แล้วค่อยมากำหนดว่าแต่คือเราจะทราบเลยว่าแต่ละพรรคเนี่ยมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่จะเข้าสภาเนี่ย กี่คนเลย
อืมอืม
นะครับเพียงแต่ว่า ส่วนหนึ่งจะมาจาก เขตเลือกตั้งอีกส่วนหนึ่งมาจากปาร์ตี้ลิสต์
ฮะ ฮะ
ดังนั้นถ้าพรรคใหญ่เนี่ยซึ่งซึ่งโดยสมมติฐานเนี่ยคนที่จะเข้ามาจากเขตเลือกตั้งน่าจะชนะได้เยอะเนี่ย
ฮะ
ปาร์ตี้ลิสต์ก็จะหดลง
อ่าโอเคงั้น
ไอ้พรรคเล็กเนี่ยไอ้ท่านรองทั้งหลายเนี่ยมันก็ถ้าเกิดอย่างน้อยได้คะแนนสมมุติว่า
อืม
คุณปลื้มชนะ สี่หมื่น คะแนน ในเขต
อืม
ผมได้ สามหมื่นเก้าพัน เนี่ย
อืม
ไอ้ สามหมื่นเก้าพัน นี่มีความหมายกับพรรคเล็กมาก
โอเคมีความหมายเยอะละงั้นงั้นงั้นแล้วระบบที่ที่เปลี่ยนไปเนี่ยถ้าเกิดนำมาใช้จริงเนี่ยคุณอนุทินผมถามข้ามช็อตไปเลยมันคุยแล้วสนุกดีเรื่องนี้ก็คือว่า <laughs> อ่ามันมันก็น่าจะมีผลต่อการตัดสินใจของคนที่จะเลือกว่าจะสมัครเป็นสมาชิกพรรคไหน แล้วก็จะไปลงคือสมมุติว่าสมมติผมลงกับเพื่อไทยหรือประชาธิปัตย์เนี่ยผมจะรู้ว่าเขตไหนสองพรรคนี้แข็ง
ครับ
ใช่ไหมอ่า
ครับผม
คือคนไหนได้ลงในเขตที่แข็งมาโอกาสชนะก็สูงไงแต่ว่า ผมฟังมามันเหมือนกับว่ามันเปิดโอกาสให้พรรคกลางและพรรคเล็กนั้นน่าจะน่าจะดึงคนมีคุณภาพมาร่วมทีมได้มากขึ้น
ผมว่าทุกอย่างมันมันจะช่วยกันฉุดคงไม่ใช่เป็นประเด็นเดียวที่ที่คุณปลื้ม คุณปลื้มได้ได้สรุปมา
อืม
คือทั้งนี้และทั้งนั้นตัวพรรคต้องขายตัวมันเองได้ด้วย
พรรคต้องต้องมีนโยบายที่คนชอบด้วย
มันมันจะต้องมีนโยบายที่คนชอบด้วยแล้วก็มีความน่าเชื่อถือ สร้างความศรัทธาให้ได้ ในส่วนของความนิยมเนี่ยอย่างยกตัวอย่าง ถ้า คนเชื่อว่าอย่างน้อย พรรคนี้เนี่ยเข้ามาแล้วอาจจะมีบทบาททำเช่นนี้ได้ในอดีตผ่านมาเนี่ยก็เคยได้ทำอะไรที่ให้เห็นไปแล้วว่าเรื่องของการตัดสินใจต่างๆก็ไม่มีความผิดพลาดเนี่ย
อืม
เขาก็อาจจะมีคะแนนสงสารให้บ้างไม่ชอบพรรคใหญ่ก็กาให้ดีกว่าทิ้งงดออกเสียงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ผมก็ก็
อืม อืม ฮะ
ความที่เป็นพรรคเล็กพรรคกลางเนี่ยก็คงคงจะต้องก็ก็หวังแบบนี้นะครับหวังที่ที่จะทำให้ดีที่สุดตอนนี้ก็คือมองอย่างเดียวว่าทำอย่างไรเนี่ยให้ให้ดีที่สุด
ฮะ อืม
ทั้งเรื่องของนโยบายพรรคเองทั้งเรื่องของบุคลากร
ฮะ
นะครับแล้วก็ในเรื่องของสถานการณ์ต่างๆ
ครับ
ก็ก็ ลองดูนะครับว่าว่าจะเป็นอย่างไร
ฮะโอเค คุณอนุทินมองไหมว่าสังคมไทยเนี่ยมองว่าคู่ขัดแย้งทางการเมืองที่ผ่านมาหนึ่งในคู่ขัดแย้งมันมีหลายคู่ขัดแย้งแต่ว่าหนึ่งในคู่ขัดแย้งคือประชาธิปัตย์กับเพื่อไทย เพราะฉะนั้นมันหมายความว่ายุคต่อไปมันเป็นไปได้ไหมว่าคนจะให้โอกาสภูมิใจไทย มากกว่าเพราะว่าภูมิใจไทย ไม่ได้เป็นหนึ่งในคู่ขัดแย้งเนี่ย
อืม
คือมันมันเป็นไปได้ไหมว่า ช่องคนจะคนจะมองอย่างนั้นคือคนที่เขา hardcore สนับสนุนพรรคใดพรรคหนึ่งเขาก็ไม่เปลี่ยนอยู่แล้วแต่ว่า
ผม
คนกลางๆอ่ะ
คือผม แหมไม่รู้ผมจะพูดยังไงคือ ผมไม่ค่อยมองคู่แข่ง
อ่า
นะครับตั้งแต่เติบโตมาไม่ว่าทั้งทางภาคธุรกิจหรือภาคการเมืองเนี่ย ผมก็จะมองว่าผมมีปัญญาทำอะไรได้แค่ไหน
อืมอืม
แล้วก็พยายามใช้ความ สามารถในการพิสูจน์ ให้คนเห็น
อืม
แล้วก็ค่อยๆ บิ้วขึ้นไปนะครับ
อืม
อย่างใหม่ๆเนี่ยพอเข้ามาเป็นรัฐมนตรีเนี่ยคนแทบไม่ให้ความคาดหวังผมเลย
อืม
แต่พอผมเข้ามาสักพักนึงผมก็รู้สึกว่าผมก็มี ความ ยอมรับอยู่ระดับหนึ่งนะครับเช่นเดียวกันตอนเข้ามาเป็นพรรคหัวหน้าพรรคการเมือง
ครับ ครับ อืม
ใหม่ๆก็ มีแต่คนบอกว่า จะเกินหกเดือนหรือเปล่า
อืม
นะตอนนี้มันก็ห้าปีกว่าหกปีแล้ว
นะ ฮะ
ก็ ผมผมก็คือผมจะมองตัวผมเองว่าผมสามารถทำอะไรได้แค่ไหน
อืม
สิ่งที่ทำได้ สิ่งที่มั่นใจที่จะทำก็คือว่าไม่ว่าจะทำอะไรได้แค่ไหนมากหรือน้อยเนี่ยก็จะไม่ทำให้ใครเดือดร้อนแล้วก็จะจะทำแต่ประโยชน์ผมผมก็คิดอยู่แค่นี้นะครับ
อืม ครับ
ออของบางอย่างกรุงโรมมันไม่ได้สร้างวันเดียวมันต้องสร้างรากฐานที่ดีแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นความศรัทธาให้เกิดขึ้นให้ได้ก่อน
อืม
ในรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ย ผมคิดว่าอย่างน้อยเรื่องความรุนแรงนะฮะคุณปลื้มครับ มันคงน้อยลงไปเยอะเพราะว่าอะไร
อืม
ทุกคนชนะหมดจะชนะมากหรือชนะน้อย
อ่า อ่าฝ่ายฝ่ายแพ้ยังมีเสียงในสภา
คน สามพัน เสียงก็มีความหมาย
อืม
ใช่ไหมครับ ห้าพัน เสียงก็มีความหมาย หมื่นเสียงก็มีความหมาย คือ อย่างสมัยก่อนเนี่ยต้องเป็นที่หนึ่งอย่างเดียวเพราะฉะนั้นทุกคนต้องพยายามแข่งแย่งให้เป็นที่หนึ่งให้หมด ด้วยวิธีใดๆก็ตาม
อืม
ยิ่งไกลปืนเที่ยงก็อาจจะมีวิธี
มันก็รุนรุนแรงขึ้น
ที่มันรุนแรง มากขึ้นแต่ตอนนี้เนี่ย คือตัวผมเองผมก็บอกกับลูกพรรคผมนะครับ สู้เต็มที่ เท่าไหนได้แค่คะแนนเท่าไหร่เท่านั้นขอให้อธิบายตัวเองและอธิบายพรรคพวกของพวกเราเองได้ว่าได้ทำดีที่สุดที่มนุษย์คนหนึ่งจะทำแล้ว
ฮะ เพราะไม่เป็นไรว่าตราบใดที่ยังมีสิทธิ์มีเสียงในสภา
เพราะ มัน มันไม่ใช่แบบพับเสื่อกลับบ้าน
โอเคงั้นการที่การเมืองไม่เป็น winner take all เนี่ยคุณอนุทินมองว่ามันน่าจะช่วยทำให้สงบลง ในระดับหนึ่ง
ผมว่าพื้นฐานของความขัดแย้งอะไรต่างๆมันเกิดจากการ แย่งชิงอำนาจ
อืม
การอำนาจรัฐ
ฮะฮะ
นะครับอำนาจรัฐ พื้นฐานเบื้องต้นเลยก็คืออะไรคือ มีจำนวน สมาชิก
มาก
สภาผู้แทนราษฎรมากที่สุดในสภาเพื่อจะได้มีอำนาจต่อรองอะไรต่างๆเพราะฉะนั้น
ครับ
ในประชาชน สี่สิบกว่าล้านคนที่โหวตได้เนี่ยเข้ามาได้เพียงสามร้อยห้าสิบคนเนี่ยคุณเพิ่งคิดดูมัน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง เลยนะเพราะฉะนั้นการแข่งแย่งที่จะเข้ามาให้ได้เนี่ยมันมันก็ขึ้นอยู่ถ้ากฎกติกาที่เรียกว่าเป็นว่า
อืม
คนที่คะแนนสูงสุดได้คนเดียวมันก็เกิดความรุนแรงโดยธรรมชาติของมันอยู่แล้ว
อืมอืมเพราะฉะนั้นความความที่มีมีทุกทุกฝ่ายมีสิทธิ์มีเสียงในสภาเนี่ยมันน่าจะลดความขัดแย้งได้บ้าง
ผมว่ามันมันก็มันก็เฉลี่ยเฉลี่ยทุกเฉลี่ยสุขกันไปนะครับ
ฮะ นี่เป็นประเด็นที่ได้มีการพูดคุยกับปยปไหมตอนวันนั้นที่ได้เข้าไปคุยที่ส่งตัวแทนพรรคไปอะครับ
เอ่อ ก็ไม่ได้พูดตรงๆแบบนี้แต่ก็บอกว่ามีความเชื่อมั่นว่าด้วยธรรมชาติของ ของระบบการเลือกตั้งเนี่ยความอย่างน้อยความรุนแรงในพื้นที่เขตเลือกตั้งน่าจะจางลง
อืมฮึ
ก็คงไม่ถึงทั้งหมดแต่ว่า
อืม
ผมว่าวันนี้คนทุกคนก็คงเบื่อ
อืม
ที่จะมีความรุนแรงสมมติเราทะเลาะกันเนี่ยถามว่าเราจะมีความสุขได้ไหมคุณปลื้ม
ครับ
มันก็ต้องระวังหลังกันตลอดเวลาต่อให้คุณปลื้มชนะผม
ฮะ
หรือผมชนะคุณปลื้มเนี่ย
ฮะ
มันก็ต้องมีความระวังระแวงตลอดเวลา
อืม
ทั้งตัวเราเองทั้ง วงวานว่านเครือของเราเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันสามารถที่จะลดไอ้ไอ้
ฮะ
ดีกรีของความขัดแย้งลงไปได้เนี่ย มันก็ ผมคิดว่าไม่มีมนุษย์คนไหนเกิดมาเพื่อต้องการมาต่อสู้
ครับ
ตลอดเวลา
ที่ไปที่ปยปในวันนั้นคุณอนุทินไปทั้งหมดกี่คนนะฮะที่ของภูมิใจไทย
ผมไปประมาณห้าคนครับก็มีมีท่านรองหัวหน้าพรรคท่านประธานที่ปรึกษาพรรคเลขาธิการพรรค
อ๋อห้าคน แล้วแล้วที่ตอบคำถามเขาครบสิบคำถามหรือเปล่า
ใช้วิธีสรุปครับคุณปลื้ม
อ๋อ
คือเราเรามีคำถามเป็นแนวทางมาให้สิบข้อ แต่ก็ก็จริงๆเนี่ย ข้อแรกข้อเดียวมันก็ cover ทั้งสิบข้อแล้วล่ะนะครับแล้วก็ผมก็บอกในข้อสุดท้ายคือ เรื่องของยุทธศาสตร์ยี่สิบปียุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีเนี่ย ผมก็ได้เรียนในที่ประชุมว่า ให้มันพ้นปีหน้าก่อน
อืม
วางเป็น
เอาเอาตามความเป็นจริง
สั้นๆกลางๆก่อนเพราะว่ายี่สิบปีเนี่ยบางทีแค่ผมนึกถึงคุณปลื้มเนี่ยโทรศัพท์คุณปลื้มอาจจะดังแล้วก็ได้
ครับ
ซึ่งมันมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงตั้งเยอะแยะมัน
อืม
ประเทศไทยเรายังไม่จำเป็นต้องต้องคิดไกลไปถึงขนาดนั้น
ครับเอาเอาผ่านช่วงนี้ไปให้ได้ก่อน
เอาให้ผ่านช่วงนี้ไปได้ให้ดีนะครับ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาคุยรายละเอียดกันว่าที่ภูมิใจไทยไปแนะนำต่อปยปเนี่ยมีประเด็นอะไรบ้างนะครับวันนี้แขกรับเชิญของเราหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนะครับคุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมา กลับมาที่รายการ Big Dose นะครับวันนี้เราพูดคุยกับหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนะครับคุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับคุณอนุทินตกลงที่ที่ได้ไปคุยกับปยปเนี่ยนะฮะ
ครับ
ประเด็นที่สรุปแบบให้ให้ให้เขาได้ฟังเนี่ย คืออะไรฮะอะไรคือข้อเสนอของพรรคภูมิใจไทยฮะ
ก็เราไม่ได้เสนอเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับแต่ว่าก็สรุปให้เขา ได้ทราบว่าในความ เชื่อของพรรคภูมิใจไทยก็คือว่า ในเรื่องของการ ให้ความขัดแย้งหรือความ รุนแรงความไม่เข้าใจกันสิ้นสุดไปเนี่ย คงจะปล่อยให้คู่ขัดแย้งหาวิธีกันเองไม่ได้
อือฮึ
ก็คงจะต้องมีการจัด ให้มีการได้พบปะพูดคุยกันโดยที่มี คนที่ควบคุมเกม
ฮะ
ที่ มีบารมีมากเพียงพอเป็นที่ยอมรับเคารพนับถือของทุกๆฝ่าย
อือฮึ
แล้วก็พยายาม เลี้ยงรอบให้อยู่ในโหมดของการพูดคุยที่มีความ มีความเป็นมิตรภาพ
ครับ
นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมมีความเชื่ออยู่หลายๆอย่างเหมือนกันนะครับว่า ว่า บางทีเนี่ยคนเราที่มันมีความ ขัดแย้งกันไม่ชอบไม่ชอบกัน
อืม
นะฮะหรือแม้กระทั่งเกลียดกัน ซึ่งเกิดมาจาก ความคิดที่ไม่ตรงกันอุดมการณ์หรือว่าความเชื่อที่ไม่ตรงกันเนี่ย
อืม
การที่จะทำให้ คนสองคนเหล่านี้หันมาให้ความ ร่วมมือกันเป็นมิตรกันไม่ยาก
ครับ
นะครับเพราะว่ามันไม่ได้ ทำอะไรเหมือนไม่ได้ทำอะไรให้เกิดความเครียดแค้น
อืม
จากจิตใจของข้างในแต่มันเป็นความความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันบางครั้งเราไม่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 จำเป็นต้องมีความคิดเห็นอะไรที่ตรงกัน
ฮะ
เหมือนคุณปลื้มเลือกพรรคหนึ่งผมเลือกพรรคหนึ่งแต่เราก็มาทำงานบางงานด้วยกันได้
ฮะ
ด้วยด้วยความเต็มใจทั้งคู่ ผมคิดว่า ฉันใดก็ฉันนั้น
ฮะ
นะครับเพียงแต่ว่า มีเวทีนั้นให้หรือยังและคนที่
อืม
ต้องการให้เกิดความ ปรองดองสมานฉันท์เกิดขึ้นเนี่ย มีความตั้งใจมากเพียงใดแล้วก็ถ้า ถ้ามีความตั้งใจจริงๆนะครับเราดู ดู ดูมิติดูเขาเรียกอะไรอ่ะดู สิ่งที่มันได้เกิดขึ้นมา ทางคณะกรรมการบยปเนี่ย เชิญตั้งเจ็ดสิบกลุ่มมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ
ฮะ ได้เข้าไปพูดหมดแล้วทุกทุกสี
ผมยังไม่เห็นมีกลุ่มไหนปฏิเสธเลย
ฮะ
ถ้าคนที่ไม่ไม่มีความเชื่อในเรื่องของ ความปรองดองหรือว่าเชื่อในเครดิตของ เอ่อคณะคสช.ที่ต้องการทำเรื่องนี้ให้เกิดขึ้นเนี่ยก็คงจะต้องมีคนปฏิเสธบ้าง
ฮะ
หรือว่าเข้าไปเข้าไป ไปตีรวน
อืมฮึ
แต่เท่าที่ติดตามข่าวดูมันก็ไม่มี
อืม
นะครับ ผมก็ต้องอนุมานต้องต้องต้องตั้งสมมติฐานของผมเองว่า ในใจลึกๆคนก็คงเบื่อทุกคนทุกฝ่ายก็เบื่อ
ทุกคนก็อยากจะให้มันจบเหมือนกัน
เบื่อกับความรุนแรงอย่างที่บอกมันไม่มีเมื่อเกิดความรุนแรงความขัดแย้งเมื่อไหร่มันไม่มีทางที่จะมีความสุขได้
ฮะ ครับครับ
นะเอ่อเอ่อมันก็เป็นนิมิตหมายอะนิมิตหมายที่ดี เราก็ต้องเติมเต็มเข้าไป
แต่เติมเต็มเหมือนกับว่ามีกรรมการอีกชุดหนึ่งเลยหรือไงเพื่อไทยเขาเสนอกรรมการอิสระอีกชุดหนึ่งไปเลยอันนี้ไม่ใช่อันนี้คือให้
แหม จริงๆมัน
ให้
ว่ากันไปแล้วเอา
ให้มีการพูดคุยกันมากขึ้นมีกรรม
ผมผม ผมก็พูดถึงว่าผมเอาเรื่องจริงมาพูดนะหมายว่าอย่ามาพูดตามทฤษฎีอย่ามาพูดตาม
อ่า
สิ่งที่ต้องพูดแล้วฟังดูเพราะๆผมก็
อ่าฮะ
พูดพูดคำนี้ในในกรรมการในในที่ประชุมด้วยว่า อยู่กับความเป็นจริงครับแล้วก็รู้ว่าสิ่งที่เป็นจริงมันเป็นอย่างไรก็แก้ตรงนั้นแหละครับไม่ต้องไม่ต้องเราเราไม่สามารถเอาคนมา
อืม
ห้าพัน คนให้มาให้มาประชุมร่วมกันนะครับ
อืม อืม
เรื่องนี้เหลือไม่เกินสิบคน
อืม
จบ
อืมมันมันต้องมีการ
ถ้า ถ้าคนที่ moderate คนที่ ควบคุม
ฮะฮะ
เอ่อแล้วก็เป็นที่เคารพนับถือแล้วก็มีความตั้งใจที่ดีทำให้ทุกฝ่ายเนี่ยมองถึงความตั้งใจได้เนี่ย
ฮะ
ทำไมจะไม่จบคุณปลื้ม
โอเคแต่ว่ามันหมายความว่าจะต้องมีการนิรโทษกรรมให้กับหรือลดโทษให้กับคนที่โดนคดีการชุมนุมอะไรมาบ้างไหมฮะทำไมเขาไม่คุยถึงตรงนั้น
ถ้าสิ่ง ถ้าการพูดคุยกันเกิดขึ้นคือพูดคนละฝ่ายไม่ได้หรอกครับคนหนึ่งไม่ไม่ได้อยู่
อ่าฮะ
คนหนึ่งไม่ได้รับโทษคนหนึ่งรับโทษ ไอ้คนไม่รับโทษก็บอกว่าห้ามพูดเรื่องนิรโทษกรรม
โอเค
คนรับโทษก็บอกต้องพูดเรื่องนิรโทษกรรมก่อน
ขอขอพูดนิรโทษกรรม
ไม่มีวันจบ
เพราะคุณอนุทินบอกว่าให้มาคุยกัน
มันต้องมีอ่าต้องมาคุยกันแล้วยอมรับกันได้แค่ไหนแล้วก็อย่าไปหวังว่าทุกอย่างที่เราจะได้เนี่ยที่ที่เอามาจากบ้านเนี่ยว่าจะต้องได้อย่างนี้มันต้องได้หมด
จะได้ ฮะ อ่า
หรือว่าจะเสียหมดทุกอย่างมันไม่มีทางหรอกมันก็จะอยู่ในจุดที่ยอมรับกันได้
อืม เฮ้ยแต่แต่ว่าเอาว่าแต่ว่าถ้าคร่าวๆเนี่ยอย่างเช่นผมไปดูคดีที่พันธมิตรก็โดนหรือคดีที่เสื้อแดงก็โดนเนี่ยมันก็มีหลายเรื่องที่เขาคงจะอยากให้มีการนิรโทษนะทำไมทำทำไม ผมแค่ตั้งข้อสังเกตว่าทำไมปยปเขาไม่เริ่มที่ตรงนั้นทำไมเรื่องนี้โทนโดนโดนปิดไว้ก่อนแล้วบอกว่า เดี๋ยวเอาไว้ตอนท้ายค่อยว่ากัน
ผม ผมคิดว่าขนาดผมซึ่งไม่ได้จบโรงเรียนเสนาธิการใดๆเลยเนี่ยผมยังคิดได้เลยว่าเวลาคุณจะทำให้คนดีกันหรือว่าจะนำคู่ขัดแย้งมามามาให้เข้าใจกันให้ เอ่อ ให้ดีกันนะ
อืม
ไม่ไม่อยากใช้คำว่าปรองดองสมานฉันท์มันจะฟังดูทางการเกินไป
อืม ฮะ
ให้ดีกันไม่ต้องรักกัน
โอเค
นะ
โอเค
เอ่อแล้วก็ร่วมมือกันทำคุณประโยชน์เนี่ย เอ่อ เขาต้องทราบอยู่แล้วแหละว่า อะไรคือสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นลำดับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
อืมอืม
มันไม่จำเป็นต้องพูด
โอเคเข้าใจ
ขอให้เรียกมาเถอะบนโต๊ะ นะครับ
อืม
อย่างที่ผมเรียนมันไม่เกินสิบคนหรอกครับ
ฮะ คุณอนุทินหวังว่าปยปทำงานตรงนี้ใช้เวลาสมมุติว่าถึงเดือนกรกฎาคมเนี่ยนะฮะเขาจะสรุปเป็นให้คณะอนุกรรมการกรรมการใหญ่มีผบตบเป็นประธาน มันจะมีอะไรที่เป็นเรื่องเป็นราวไหมฮะเพราะว่าผมเห็นว่านักการเมืองบางคนเขาก็มองว่านี่มันจะเป็นแค่อีกฉากหนึ่งเท่านั้น
ผม
หรือคุณอนุทินตั้งความหวังไว้สูงกว่านั้นหน่อย
ผมว่าไปดูประวัติศาสตร์ของประเทศไทยดีกว่า
อืม
หลายสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย ทุกๆครั้งความขัดแย้ง ความรุนแรง มันจบลงอย่างไร
อืมอืม
นะครับแล้วก็ผมก็ยังเชื่อว่าทุกคนก็ยังมีความ ความเชื่อมั่นว่าว่า ประเทศไทยของเราเนี่ย
อืม
มีสิ่งยึดเหนี่ยว
ครับ
แล้วก็ ทุกคนทุกคนจะจะต้องยอมรับสิ่งเหล่านั้น
อืม
แล้วก็ แต่ว่า ด้วยโลก ปัจจุบันเนี่ยนะครับ เอาเป็นว่าเมื่อไหร่มีการเลือกตั้ง ผมว่าด้วยรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นี้ด้วยเนี่ย ต้นตอของความขัดแย้งมันจะลดลงไป มากทีเดียว
อืม อืม
อันนี้คือส่วนที่ผมนั่งประเมินของผมเองนะ
โอเคนั่น
ไม่มีอะไรที่มาพิสูจน์ว่ามันเป็นทฤษฎีหรือว่าเป็นอะไรทั้งสิ้น
ถ้าถ้าเกิดถ้าเกิดมีคนบอกว่าเมื่อมีการเลือกตั้งเนี่ย ทุกอย่างจะกลับไปเหมือนเก่าล่ะ แล้วผลการเลือกตั้งก็จะไม่เปลี่ยนไปมากแน่นอนปาร์ตี้ลิสต์ภูมิใจไทยคงจะเยอะขึ้นแต่ว่าหลักๆเพื่อไทยประชาธิปัตย์ก็คงจะได้สสเยอะอาจจะน้อยกว่าเดิมหน่อยนะ
ครับ ครับ
มันก็ต้องมีคนที่บอกไม่ชอบการเลือกตั้งแล้วก็บอกว่าเฮ้ยมันก็กลับไปเหมือนเดิมเออ
ก็นี่ไง ก็
มันก็ขัดแย้งกันเรื่องนี้
วันนี้ผมว่าผมว่าผมว่าจริงๆมัน set zero โดยธรรมชาติแล้ว วันนี้ คณะคสช.เข้ามาบริหารควบคุมการบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยเข้าปีที่สาม หลังหลังยี่สิบสองพฤษภาคมนี้เข้าปีที่สี่แล้ว
อืม
นะครับเอ่อเวลาผ่านไปเร็วมาก ไม่มีพรรคการเมืองใดๆมีส่วนร่วมใน กิจกรรมใดๆในการบริหารราชการแผ่นดินเลยแม้แต่น้อยไม่ว่าจะเป็นตัวสมาชิกพรรคการเมืองบุคคลใดๆบุคคลของพรรคการเมือง
ครับ
เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับทุกคนถือกติกา เท่ากันละ
อืม
ไม่มีใครมีแต้มต่อละ
อืม
เอ่อผมก็หวังว่าสมัยก่อนมันอาจจะมีบอกโอ้ยพรรคนี้
ได้เปรียบ
ได้เปรียบใช้อำนาจรัฐอำนาจเงินอำนาจอะไรต่างๆแต่วันนี้เนี่ย ตัวรัฐบาลก็ไม่สามารถพูดพูดอย่างนั้นได้แล้วเพราะว่ารัฐบาลเป็นผู้ที่รับผิดชอบให้มี
โอเค ที่ที่ที่เคลียร์เคลียร์สนามแล้ว
การจัดการเลือกตั้งเคลียร์สนามหมดไอ้แต่ละพรรคเข้าไปก็ก็ก็ bare hand
อืม
เอ่อเข้าไปก็เท่ากันผมคิดว่า เลือกตั้งเที่ยวนี้เนี่ยคนที่มาบอกว่า ไม่ยอมรับการเลือกตั้งคนนั้นแหละครับคือคนที่ ต้องการให้ความขัดแย้งเกิดขึ้นอยู่ในประเทศไทย
อ่ะ เพราะฉะนั้นเพราะเพราะฉะนั้นหนึ่งในปัจจัยที่จะทำให้การปรองดองเกิดขึ้นได้ก็คือต้องต้องเคารพกติกาแห่งการเลือกตั้ง
มันต้องเคารพโดยโดยโดยผลของของมันอยู่แล้ว
ในรอบถัดไป ครับ
นะครับ
ครับ
ก็ผมถามว่าผมอยากให้เพื่อไทยชนะเหรอ
อืม
ผมเป็นหัวหน้าพรรคเหมือนกันผมก็ต้องไปพยายามทำทุกวิถีทางแต่
อืมฮึ
ถ้าถ้ามันทำแล้วมันทำได้แค่ไหนผมก็ต้องยอมรับ
ฮะ
ตรงนั้นจะมาจะมาจะมาโวยวายจะมาอะไรมันก็มันมันมันก็ไม่ถูกอ่ะ
ครับคุณอนุทินเชื่อว่าปีหกหนึ่งเนี่ยปีปีหน้าเนี่ยจะมี จะมีการเลือกตั้งไหม น่าจะเป็นไปตามกำหนดการ
อืมผมเชื่อว่ามันรถแบบ มันยังออนอยู่
เอายังออนรถแมพอยู่
นะครับแล้วก็ ไม่ว่ามี เหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นมา ผมคิดว่ามันก็สมควรแก่เวลานะครับ
ฮะ
ปีหกหนึ่งก็สี่ปีพอดีแล้วก็
ฮะ
ผมคิดว่า ผู้ผู้ผู้ที่มีความรับผิดชอบ ในการบริหารราชราชการแผ่นดินอยู่ตอนนี้เนี่ยก็ก็คง คงคงคงต้องไปจัดการให้ทุกอย่างเนี่ยเป็นไปตามรถแมพผมมันทุกอย่างมันมีเวลากำหนดของมันไม่ต้องไปเร่ง
อืม ครับครับ ครับหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนะครับบอกกับผมว่าเชื่อว่าโรดแมพยังออนอยู่นะครับก็หวังว่าเป็นอย่างนั้นนะฮะมีการเลือกตั้งปีหน้าโรดแมพยังออนอยู่นะครับแล้วก็
ครับ
สร้างความปรองดองปยปเดี๋ยวรอดูผลงานแล้วกันนะครับ
รอดู
ว่าจะมีอะไรออกมาบ้าง
แต่บรรยากาศอันนี้ไม่ไม่ได้ว่าไปชมเขานะครับคุณปลื้ม
อืม
อะไรที่มันดีเราก็ต้องพูดกัน พูดกันโดยโดยโดยความแฟร์ ผู้ที่ทำหน้าที่ประธาน ผมว่าท่านวางตัวได้ดีมากนะครับ
อืมอืม
ปกติเนี่ยเราจะไปเจอเวลาไปคุยอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องที่มันกว้างใหญ่ไพศาลอย่างนี้เนี่ย ก็เหมือนกับไปก็ไปพูดคุยให้มัน
อืม
จดบันทึกไปแล้วก็จบไปแต่
อืมอืม
ผมเห็นอย่างท่านปลัดกระทรวงกลาโหม ท่านเป็นประธานในที่ประชุมเนี่ย นำการประชุมอยู่ ผมนึกไม่ถึงว่าท่านจะถามคำถามกลับมาในสิ่งที่เราพูด
อืม อืม
อันนี้เป็นสิ่งที่ สำหรับผมผมถือว่าเป็นความตั้งใจที่ดีแล้วก็เป็นนิมิตหมายที่ดีมาก
ครับ ครับ
แล้วก็การให้เกียรติกัน
อืม
การรับฟังการให้เกียรติการทำให้บรรยากาศมันลดลดความตึงเครียดลง
ครับ
ครับ
ครับขอบคุณคุณอนุทินมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
นั่นก็คือ Big Dose นะครับในคืนวันนี้นะครับพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
I think what we're seeing is